ลิซ่าค่ะซุปตารองเท้าแตะใช่ไหมคะเนี่ย แต่ไม่ว่านะคะเธอจะใส่หรือว่าใช้อะไรค่ะ มันก็โซเอาเหมาหมดไปซะทุกอย่างเลยนะคะ บอกแล้วค่ะว่าอย่าปล่อยนะคะให้บลิงนั้นว่างค่ะ ล่าสุดค่ะมีบลิงตาดีนะคะ เห็นลิซ่า blackpink รูปนี้ค่ะ ใส่รองเท้าแตะด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นบรรยากาศนะตอนที่ถ่ายแบบด้วยเหมือนกันนะ ก็ซูมๆเข้าไปค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงซะด้วยนะคะแหมก็มันใส่สบายใช่ไหมล่ะคะลิซ่าเห็นเธอใส่อยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ เรียกว่าเป็นแฟชั่นคนดังที่ต้องระวังนะคะว่ามันจะโซเอากันได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าถ้าหากซูมดูเห็นยี่ห้ออะไรแบบนี้รับรองค่ะว่าไม่มีทางเหลืออย่างแน่นอนนะคะ อย่างล่าสุดค่ะเสื้อครอปนะคะสีฟ้าจิ๋วตัวนี้ค่ะ เป็นแบรนด์ของซาร่านะคะ ก็โซเอาเหมาหมดเกลี้ยงแผงนะคะในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ยิ่งราคาไม่แรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 32 US ดอลลาร์ได้นะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,000 บาทค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะขาดตลาดนะคะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รวมไปถึงนะคะสาวโรเซ่ค่ะ กับชุดเดรสนะคะสีฟ้าอันนี้ค่ะ จากรายการ The Sea of Hope นะคะ ก็โซเอาตามลิซ่าไปติดๆค่ะ ซึ่งชุดเดรสอันนี้นะคะของโรเซ่ค่ะอยู่ที่นะคะ 685 US ดอลลาร์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 นิดๆนะ ก็ความปังของ blackpink ค่ะ คงไม่ต้องพูดถึงแล้วละมั้ง เพราะว่าไม่ว่าพวกเธอค่ะจะใส่อะไรนะคะ ก็ปังค่ะ แล้วก็โดนเหมาหมดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแอดก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะ เผื่อใครนะคะไม่ทันได้สังเกตนะว่าในรูปนี้นะคะของน้องลิซ่าค่ะ เธอใส่รองเท้าแตะซะด้วยนะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า